แซ่บๆ นำกันพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ ลมกำลังเย็นวีวีมื้อนี้อะ
บรรยากาศดีครับมื้อนี้
โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง กดติดตามให้เพิ่นแหน่ เป็นกำลังใจให้น้องแหน่ครับ
ให้อ้ายลองเบิ่งก่อน เป็นไดรสชาติ
นัว ผ่าน คักเด้ แข้งผม
แซ่บอยู่เด้ ใบนี่ ขมๆ หอมๆ หน่อย
ๆ ดอกกระเจียวน้อยครับ หอม ดอกกระเจียวสด เนื้อโลหนึ่งครับพี่น้อง
ใบมะตูมมาเลยบ่